ยันม่าครับ ยันม่า 51 แรงครับคุณลูกค้า ยันม่า YM สวยๆนะครับคุณลูกค้า คันนี้ 500 กว่าชั่วโมงเอง มีใครสนใจไหมครับ มีใครสนใจถามเข้ามาด่วนๆเลยนะครับ ราคานะครับ630,000 บาทนะครับคุณลูกค้า 630,000 บาท กับสภาพรถอย่างนี้คุ้มค่าเลยนะครับ เป็นรถปี 63 ครับ 500 กว่าชั่วโมงเองขับใช้น้อยนะครับ ใช้น้อยยางเดิม 4 เส้นเลยนะครับคุณลูกค้า ยางเดิม 4 เส้นเลย สวยๆกริบเลยนะครับ ฝากระโปรงกระโปนบางโคนครับ ไม่มีรอยถลอกนะครับ สภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ น็อตทุกตัวสีเงานะครับ คุณลูกค้า น็อตทุกตัวสีเงาเลยนะครับ ยางดอกลึกนี้เลย630,000 บาท คันนี้นะครับลูกค้าสนใจมีเงินไม่พอคุยกับทางร้านได้นะครับ ครับดาวเริ่มต้นที่ 70,000 บาทนะครับ คุณลูกค้า เพราะว่ารถสภาพสวยครับ เราจัดดาวที่ 70,000 บาทขึ้นไปนะครับ ลูกค้า ลูกค้ามีเงิน 70,000 หรือมีเงินเยอะกว่านี้ก็เข้ามาคุยได้เลย ผ่อนอยู่คร่าวๆประมาณ 110,000 กว่าบาทนะครับคุณลูกค้า สนใจก็โทรเข้ามา 087-2244023 รถสวยครับ สภาพเดิมไม่มีรอยรื้อรอยแกะครับน็อตทุกตัวอยู่ที่เดิมนะครับ ลูกค้า 087-2244023 สนใจยันม่า 51 แรงคันนี้ โทรเข้ามานะครับคุณลูกค้า ขอบคุณครับ